สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้มาพบกับหญิงน้อย แต่กินหมากทุเรียนนะคะ
สองเทื่อเลย ไปบ่ต้องหันสามเทื่อ
แซ่บหลาย มีกันดูดพร้อมนะคะทุกคน กินทุเรียนกลางแม่น้ำพุ้น อาคำกว้างๆ สวดเข้าไปค่ะพี่น้องค่ะ ว้าว โอ้ย ไข่ไม่กรอบ แซ่บหลาย แซ่บหลายนะคะ กินกลางท่ามกลางแม่น้ำ โทษขึ้นไปหาปลากัน ดูค่ะ บ่ได้กินโดนกระดูดเข้าไป ดูดในบททุเรียนเนาะ ดูดอีกจวกหนึ่ง ไป แม่นไปแล้วผู้หนึ่ง เอาอีกผู้หนึ่งนะคะ หวานเข้าไป แซ่บ วักเบิ่งผู้ชายตกปลาอีก ว้าว เข้าไป ว้าว แซ่บ แต่บ่กล้าออกอาการ เพราะว่าผู้ชายอยู่ตอนนั้น เขาก็บ่กล้าแสดงออกการ โอ๊ย กล้องตก กินคำน้อยๆ นี่ล่ะ เอาตก ตก ตก ผู้ชายสิเห็น ตั้งกล้องแป๊บนึงค่ะ ว้าว มีกล้องตัวค่ะ ข้างในค่ะ อีนั่นตายไปเลย ไปแซ่บไปแซ่บเบิ่งมือด้วยพี่น้องมา ยังมันกระตอมหลายล่ะ ที่หนังโอ้ ว้าว อ่ะ ส่ำนี้พี่น้อง บ๊ายบาย สุขุมคนจูปี
ห่วย ประกอบบ่ถืกบ่
เละ ผม ทิชชู่ก็อยู่ในรถเลย